เรียนอะไรดีที่จบแล้วมีงานทำ ก่อนอื่น Krutoo ขอแชร์แง่คิดก่อนว่า <coughs> หากเราไม่ค้นหาตัวเองให้พบว่าสิ่งที่ตัวเราเองเก่งรักชอบถนัดและมีความสุขคืออะไร ข้อแรก หากเราต้องไปทำงาน รับจ้างตามล่าหาความฝันให้คนอื่น เทียบกับทำงานตามล่าหาความฝันให้กับตัวเอง คือทำในสิ่งที่ตัวเองมีความฝันอยากจะทำอย่างแท้จริง อันไหนคือความต้องการที่แท้จริงของเรามากกว่ากัน ข้อคิดที่สองก็คือ ในความเป็นจริงของสังคมในปัจจุบัน สัดส่วนของผู้ที่เรียนหนังสือ ด้วยคำถามหรือตั้งเป้าหมายที่ว่าจะเรียนอะไรดีเพื่อสุดท้ายเราจะได้มีงานทำ ต่อสัดส่วนของผู้ที่เรียนด้วยตั้งคำถามที่ว่าเราจะเรียนอะไรดี ที่สุดท้ายเราจะเป็นผู้สร้างงานให้กับคนอื่นได้ทำในแบบที่เราเป็นเราเก่งเรารักเราชอบเราถนัดและเรามีความสุขนะครับ อันที่สามก็คือกำลังในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน ทั้งด้าน soft skill ทั้งด้าน hard skill แล้วก็ moral skill หากเราเรียนในสิ่งที่เป็น passion ที่แท้จริงของตัวเราเอง เปรียบเทียบกับหากเราเรียนในสิ่งที่เป็น passion ของนายจ้าง ของสังคมหรือของตลาดแรงงาน อันไหนที่ทำให้ตัวเรามีกำลังสูงสุดในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของเรื่องของ self motivation เรื่องของ enthusiasm แล้วก็ soft skill อีกหลายสิบตัวเลยครับ บทสรุปคือ อยากให้เด็กๆทุกคนได้หาตัวเองให้เจอว่าสิ่งที่ตัวเอง born to be จริงๆ คืออะไร สิ่งที่เด็กๆของเราเก่งรักชอบถนัดและมีความสุข แล้วให้ได้เลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองเก่งรักชอบถนัดและมีความสุข ได้เลือกสร้างงานในแบบของตัวเอง ได้ทำงานตามล่าหาความฝันของตัวเอง ให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดเพื่อโลกใบนี้ครับ อันนี้คือเป้าหมายที่แท้จริงของเด็กที่ต้องการเรียนและทำงานอย่างมีความสุขครับ